ครับเหตุผลหนึ่งที่ช่วงนี้ไม่ได้ตีปลาโดนะครับก็เพราะว่า เห็นไหมครับ น้ำแรงมากเลยนะครับ น้ำแรงๆมากๆเลยนะครับ ดูครับ น่ากลัว มีปลาด้วยนะครับปลาชาวบ้านนะฮะ ดูนะน้ำแรงมากนะฮะ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ตีปลาโดนะเราดูตีปลาช่อนป๊อกชะโดป๊อกไปก่อนนะครับผมนะฮะ ไอ้ ยูฮู เอ็ดหยางสู่เจ้า กัดดีไหมแถวนี้ กัดดีไหม ฮะ อะไรนะ
ทำไมไม่ชอบเอาขาตั้งขึ้น
กัดดีไหม
กัดดีดิ
วะ น่าเอาฉลามมา เออกัดดีเลยบอกกัดไปกี่ตัวแล้วกัดไม่ติดดิ
เหยื่อยางมันก็ลากเข้าป่ามันวัดมันก็ไม่โดนโดนก็หลุด
ต้อง มันต้องฉลามอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
เฮ้ย แล้วแล้วไอ้คอกที่ปูเห็นมันนี่คอกขนาดนี้บ่ คอกใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่แต่มันตัวตัวเล็ก
อ๋อ
ลูกมันยังเล็กแต่ว่ามันเป็นวงใหญ่เออ
วงใหญ่ อ๋อและอีกคอกหนึ่งคือลูกเท่านี้
เออไม่ใช่มันเป็นคอกเดียว
อ่ามี คอกเดียวคอกเดียวกันนี่นะ
ไม่
สอง
ไอตัวนั้นมันลูกโตขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
ที่ที่ว่าเคยเห็นประจำน่ะ
อ๋อ
แต่นี่มันเป็นคอกแดงๆอยู่เลย
คอกหนึ่งแดงอยู่
อืม
วิ่งในคลองนี้วิ่งวิ่งไหนบอกบอกทางเดินหน่อยปูมันเดินยังไง
มันจะวนแต่ในนี่แหละ
อืม
ไปกลับมาบางทีมันก็มาทางนี้กลับทางนี้
อ๋อจะ
แต่มันไม่ออกไปที่อื่นเลย
ไม่ออกไม่ออกน้ำตื้นวิ่งในน้ำลึกเลย
เออแต่แต่ยังไม่มีใครรู้
ยังไม่มีใครรู้ด้วย
ไม่ไม่เคยบอก
ไม่เคยบอกใคร
เออ
ออก YouTube วันนี้รู้กันหมดเลยล่ากันหายไปพวงเลย
มันจะเป็นฟองๆ ทีแรกทีแรกไม่เห็นนะลูกมัน
เออเออ
บามันมันขึ้นอ่ะมันไล่ไล่ปลาเล็กๆตูมเอ๊ะ
อืม อืม
ติดติดกันสองครั้งมัน ไม่ใช่คอกปลาโดบ่คิดว่า
อืมอ่า
แป๊บเดียวพลืบ
ได้ขึ้นมา
แดงนี่แดงมันจะออกจะออกตรงนี้มันออกแล้ว มันไม่ออกมันก็วนกลับคืน
อ่า
ถ้าออกว่าจะถ้าออกไปว่าจะลองหวานดูเหขาดแต่ช่างมันคิดว่าเนาะ แต่มันไม่ยอมออก
<laughs> แล้ว ไม่ออกให้หวานป่ะ
มันสองครั้งแล้วฟองนี้
สองครั้งเลยอืม แสดงว่าต้องต้องตามเลาะขึ้นไปนู่น
กำลัง มันกำลัง
แต่มันมีสายไฟที่เขาเดินข้ามคันนาผมกลัวกลัวมันรั่ว
กลัวว่าสายมันรั่วเนาะมันแช่น้ำ
อืม
แต่ว่ามันเพิ่งมีลูกช่วงน้ำขึ้นนี่แหละนี่นี่คลองนี้นี่
อืม จริงๆอ่ะถ้าไม่มีสายไฟผมผ่าขึ้นไปดูนะไม่มีสายดันมีสายไฟไปปุ๊บไม่กล้าเข้าระยะ
นี่ สายไฟจากบ้านผู้ใหญ่อยู่มาบ้านหลังนี้
เออ
ขนาดจะตั้งเสาดีๆเนาะ
เออ
อันตราย
อันตรายเนี่ยนี่
เสียวเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูทำไม
เรียบร้อยครับ อัดมาเลยนะครับ น้องสู้ๆนะครับ ฉลามนะครับผมเนี่ย ฝากผลงานด้วยนะครับ น้องๆทำเหยื่อใช้ได้นะครับผม เรียบร้อยครับ ตรงนี้สี่ห้าตัวตัวใหญ่ตัวนึงรุ่นแขน ไม่งั้นไม่มาหรอก รุ่นรุ่นแค่ตัวนึง มันคว้าไม่ถูกบุ๊บ เห็นเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้หลุมเนี่ยแต่ไม่ไม่เห็นตัวใหญ่ อืม ตัวใหญ่ตัวหนึ่งแซงวนวนกินไปแต่เนี้ยเราตีไปเรื่อยๆเรื่อยเดี๋ยวมันก็เข้ามาโอ้ยังไงโอ้ย เอ้ยนั่นไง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  โดนนั่นจะเราตีไปเรื่อยๆเรื่อยเดี๋ยวมันก็เข้ามาโอ้ยังไงโอ้ย เรียบร้อยครับอุ้ยโดดตัวใหญ่สัตว์เอ้ยไปเลย อืม อืม บ่ เฮ้ยแต่ พี่ดูแล้วมันจะไล่แป๊บเดียวถ้ากัดไม่โดนมันก็ไปเพราะมันน่าจะเคยโดนเขา พี่ดูนะ เรียบร้อยครับตัวนี้โอ้โหลงต่อไอสัตว์เอ้ย โอ้โหไอสัตว์ เฮีย เฮียเอ้ย ลงต่อ โดนนะครับ โดนฉลามนะครับ ขึ้นไป
ครับวันนี้จะตีดึกหน่อยนะครับ ก็มาไขข้อสงสัยว่าตกปลากลางคืนปลาจะกัดไหมนะครับสำหรับน้องๆที่ถามมานะครับทำให้ดูครับ
ปลาลูกคอกว่ะที่หลุดอ่ะ ปลาลูกคอกบ่ อ่าแล้วไปย้ำ ตับเลยวะ จิ้งจกว่ะ จิ้งจกว่ะ เสียใจเลยดิ นี่แหละนี่แหละ ฮัด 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 อืม อันนี้มาถ่ายช่วงเลย ไหนครับเวลาตอนนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ นะฮะมาดูว่าตกปลากลางคืนจะได้ปลาไหมนะครับดูนะครับผลงาน ทำหลุดไปตัวหนึ่งบ่
ตัวหนึ่งตัวใหญ่หลุดหนึ่งนะ ความประมาทครับ
โดนนะครับ ตกปลาตอนกลางคืนนะฮะกับตั้มนะครับ